สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรถ XLT นะคะ ตัวนี้เป็น XLT เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 844,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง F150 Spider ค่ะ แล้วก็ไปชมด้านหน้าเลยค่ะ ตัวนี้จะใส่กระบะท้ายเป็น FORD Ford นะคะ แล้วจะมีไฟท้ายลูกค้าจะเปลี่ยนไฟท้าย ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ พร้อมกับกันชนเหล็ก ของตัวOutlander นะคะ แล้วก็มีห่วงตัวสีแดง พร้อมกับ roll bar เหล็กของ Outlander เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ทำให้รถดุดันมาก แล้วก็สติ๊กเกอร์คำว่า Ranger ลูกค้าจะติดเองนะคะตัวนี้ พร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ยางแผ่น เท่ดุดันแบบออฟโรดมากเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟมาแตงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนไฟเองนะคะ ตัวนี้เราสามารถทำให้ได้เลย สวยไหมคะไฟมาแตง ตัวนี้จะเป็นชุด F150 Spider นะคะ จะเป็นกระจังหน้าฟอร์ด สีดำตัดกับรถสีเทาดำมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีไฟตัว C ตัว C ตัวนี้ เราก็จะเองนะคะ ป้าย เดอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกค้า